สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูทรายแล้วนะคะ กับรายวิชาอะไรเอ่ยลูก รายวิชาการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกเสริมทักษะเล่มสีเขียวนะคะลูก เราไปเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดกันก่อน เด็กๆลองดูนะคะว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่แม่ แล้วมีแม่อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา และไม่ตรงตามมาตราค่ะ มาตราตัวสะกดคืออะไร มาตราตัวสะกดก็คือ ตัวอักษร หรือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ จะมีเสียงผสมเข้ากับสระ มีทั้งหมด 8 มาตราค่ะ โดยในแต่ละมาตรานั้น ก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ แบบที่ 1 คือ มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา คือ ตัวสะกดที่ออกเสียงตรงตามพยัญชนะของตัวสะกดนั้นๆ ค่ะ แบบที่ 2 คือ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ก็คือ ตัวสะกดที่มีพยัญชนะไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนมาตราตัวสะกดนั้นๆ ค่ะ โดยพิจารณาได้จากตัวสะกดนั้นอยู่ในมาตราตัวสะกดใด เช่นคำว่า วาน อ่านว่า วาน คำนี้ถือว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ มาดูมาตราตัวสะกดทั้ง 8 มาตราค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กก ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือกอไก่ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง มาตราตัวสะกดแม่กง ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ งองู ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราในแม่กงไม่มีนะคะ มีเพียงงองูตัวเดียวเท่านั้นค่ะ มาตราตัวสะกด แม่กด ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ ดอเด็ก มีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราหลายตัวมากเลยค่ะ น้องๆจำให้ได้นะคะ นั่นก็คือ จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ มาตราตัวสะกดแม่กน ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ นอหนู ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กบ ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ บอใบไม้ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราคือ ปอปา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กลม ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ มอม้า ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราไม่มีนะคะ แม่กลมจะมีเพียงมอม้าตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกดแม่เกย ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ ยอยักษ์ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราไม่มีค่ะ มีเพียงยอยักษ์ตัวเดียวที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่เกยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่เกิว ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราคือ วอแหวนค่ะ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ จะมีเพียงวอแหวนตัวเดียวค่ะ ที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่เกิว และคำที่ไม่มีตัวสะกดอยู่ด้านท้าย เราเรียกมาตรานั้นว่า มาตราแม่กอกาค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ขา ป่า ทะเล โมโห เสือ ส่วนพยัญชนะที่ไม่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดมีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ นั่นก็คือ ขอขวด คอคน ชอชิง ชอเชอ ผอผึ้ง ฝอฝา หอหีบ ออ่าง และฮอนกฮูกค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ มาตราตัวสะกดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และแบ่งออกเป็นกี่พวกลูก แบ่งออกเป็น2จำพวกใช่ไหมคะ มีทั้งที่สะกดตรงตามมาตรา แล้วก็สะกดไม่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะลูก ทีนี้เรามาดูการบ้านของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ การบ้านที่นักเรียนจะต้องทำลงในสมุดนะคะลูก มาดูเลย มาตราตัวสะกด 8 แม่นะคะ คุณครูก็จะกำหนดมาตราตัวสะกดแต่ละแม่ให้ ก็ให้เด็กๆนะคะลูกไปเลือกเติมตัวอย่างคำมาแม่ละ1คำนะคะ จากตัวอย่างเห็นไหมคะลูกครูทรายเติมแม่กก แม่กก ส่วนตัวอย่างคำครูทรายก็ใช้คำว่าเชือก ชอเอือกอเชือก กอไก่เป็นตัวสะกดของแม่กกใช่ไหมคะ เด็กๆก็ขีดเส้นใต้ตัวสะกดมา ต่อไปลูกแม่กบ ครูทรายเลือกเติมคำว่ากับ กรอะบอกับบอใบไม้เป็นตัวสะกดของแม่กบ เด็กๆก็ทำไมคะลูก ขีดเส้นใต้ตัวบอใบไม้มา ส่วนคำที่เหลือ มีแม่กด แม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกิล แล้วก็แม่กง ให้เด็กๆนะคะ เลือกเติมคำตัวอย่างเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ มาต่อกันที่แบบฝึกเสริมทักษะเล่มเขียวนะคะเด็กๆ เด็กๆหยิบแบบฝึกเสริมทักษะเล่มเขียวขึ้นมาเลยค่ะ ทีนี้เราไปทำกันเลยค่ะลูก เปิดไปเลย นักเรียนคะ เปิดมาในหน้าที่ 8 เลยนะคะลูก มาดูเลย แบบฝึกเสริมทักษะที่ 3 มาดูตรงนี้ค่ะลูก คำชี้แจง ลองอ่านคำชี้แจงพร้อมกันสิคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมาย กากบาท ทับตัวอักษร หน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำไมคะลูก ทำเครื่องหมายกากบาทเหมือนเดิมเลย ทับตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ คราวนี้มาดูซิในกรอบนี้เขาสั่งเราว่าไง อ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ อ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามข้อ1ถึง5อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามข้อ1ถึง5เพราะฉะนั้นเด็กๆมาดูข้อความเลย ข้อความในกรอบนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าอะไรเอ่ย พอเอือนอเพื่อนเพื่อนไม่เอกเพื่อน ลอเอะนอเลนเลนไม่เอกเล่น เพื่อนเล่น อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อนเล่น ทีนี้มาชี้ตามครูทรายแล้วก็อ่านตามครูทรายนะคะ เวลาเที่ยง แดดร้อนจัด ต้อยกับโต้ง วิ่งเล่นในท้องนา อีกหนึ่งรอบนะคะ เวลาเที่ยง แดดร้อนจัด ต้อยกับโต้ง วิ่งเล่นในท้องนา แก้วกับก้อย นั่งเล่นที่ศาลา ท่าน้ำ แก้วกับก้อย นั่งเล่นที่ศาลา ท่าน้ำ สีนิลกับเจ้าตูบ นอนอยู่ใต้โต๊ะ พ่อทำฉิงช้า ให้เด็กๆ อีกหนึ่งรอบนะคะ สีนิลกับเจ้าตูบ นอนอยู่ใต้โต๊ะ พ่อทำฉิงช้า ให้เด็กๆ ทีนี้มาดูบรรทัดสุดท้ายค่ะลูก นั่งเล่นใต้ต้นไม้ นั่งเล่นใต้ต้นไม้ คราวนี้เรามาช่วยกันสรุปใจความสำคัญของข้อความบทนี้สิ เขาบอกว่าไงคะลูก เวลาเที่ยงเนี่ยแดดทำไม แดดเนี่ยร้อนจัดเลย ต้อยกับโต้งเขาไปไหนคะ เขาไปวิ่งเล่นที่ท้องนาใช่ไหมลูก เขาไปวิ่งเล่นที่ท้องนา ส่วนแก้วกับก้อย เขาทำไมคะ เขานั่งเล่นที่ศาลาท่าน้ำ สีนิลกับเจ้าตูบ เด็กๆว่าสีนิลกับเจ้าตูบเขาคือใครคะลูก ครูทรายเดาว่าน่าจะเป็นสุนัข เพราะว่าทำไม เขานอนอยู่ใต้โต๊ะใช่ไหมลูก สีนิลกับเจ้าตูบเนี่ยนอนอยู่ใต้โต๊ะ ส่วนคุณพ่อเขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังทำฉิงช้า ให้เด็กๆไว้นั่งเล่นใต้ต้นไม้ใช่ไหม ทีนี้เรารู้จักเนื้อเรื่องหมดแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูข้อคำถามข้างล่างกันบ้างดีกว่า ข้อที่1 ข้อที่1 ใครไม่ได้ไปวิ่งเล่นในท้องนา ใคร ไม่ได้ไปวิ่งเล่นในท้องนา ใครคะลูก มีใครนะที่วิ่งเล่นในท้องนาเด็กๆขึ้นมาดูเลยบรรทัดนี้ มีต้อยกับโต้งวิ่งเล่นในท้องนาใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วก็มาดูช้อยลูกมาดูข้อคำตอบ ดูซิมีใครบ้างกอไก่แก้ว ขอไข่ต้อย คอควายโต้ง 3 คนนี้เนี่ยใครที่ไม่ได้ไปวิ่งเล่นในท้องนา เมื่อเด็กๆเจอคำตอบที่ถูกนะคะลูกก็ทำไมกากบาททับตัวอักษรไปเลย ต่อไปลูกมาดูข้อที่2ข้อที่2ชิงช้าอยู่ที่ใด ชิงช้าอยู่ที่ใด กอไก่อยู่ที่ไหนคะ ริมน้ำ ขอไข่ อยู่ที่ไหนคะลูก กลางนา คอควายอยู่ที่ไหนคะลูก ใต้ต้นไม้ เด็กๆลองตอบซิว่าชิงช้าเนี่ยอยู่ที่ใด ใครได้คำตอบแล้วก็กากบาทลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3การกระทำของใคร ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย การกระทำของใคร ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย มาดูซิในเนื้อเรื่องเนี่ยที่เราอ่านกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใครเนี่ยออกกำลังกาย มาดูซิ กอไก่ ก้อย ก้อย ก้อยเขานั่งเล่นที่ศาลา ส่วนโต้ง โต้งเขาทำไมคะ โต้งเขาไปวิ่งเล่นที่ท้องนา คอควาย สีนิน สีนินอยู่ไหน สีนินนอนอยู่ใต้โต๊ะ เด็กๆก็ลองตอบซิว่าการกระทำของใครเนี่ยเท่ากับออกกำลังกาย ต่อไปมาดูข้อที่4ลูกข้อที่4เหตุการณ์ในข้อความข้างต้นนี้น่าจะเป็นเวลาใด เหตุการณ์ในข้อความข้างต้นนี้ น่าจะเป็นเวลาใด กอไก่ บ่าย ขอไข่ สาย คอควาย เช้า เด็กๆข้อนี้ไม่ยากค่ะลูก เวลาเที่ยงจัดเนี่ยเป็นเวลาใด เด็กๆตอบลงไปเลยนะคะ กากบาททับตัวอักษรลงไปเลย ต่อไปมาดูข้อที่5 ข้อสุดท้าย ข้อใดคือประโยชน์ของการวิ่งเล่น ข้อใดคือประโยชน์ของการวิ่งเล่น กอไก่ช่วยป้องกันโรค ขอไข่ทำให้สติปัญญาดี คอควายช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เด็กๆคิดว่าเนี่ยการวิ่งเล่นเนี่ยมันให้ประโยชน์อะไรกับเราคะลูก เมื่อเด็กๆเจอคำตอบแล้วก็ทำไมคะลูก กากบาททับตัวอักษรลงไปเหมือนเดิมเลย สำหรับในชั่วโมงนี้ครูทรายก็สั่งการบ้านแค่หน้า 8 กับหน้า 9 แล้วก็มีในสมุดใช่ไหมคะ เป็นมาตราตัวสะกด ให้เด็กๆทำไม ยกตัวอย่างคำมา มาตราตัวสะกดแม่ละ1คำใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนตัวอย่างคำลงไปในสมุดเลย ฝึกเขียนเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ